จังหวัดชัยนาทเป็นเมืองโบราณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีความสำคัญในฐานะเมืองหน้าด่านมาตั้งแต่สมัยโบราณ สามารถสรุปประวัติศาสตร์ต้นกำเนิดได้ดังนี้ 1. เมืองโบราณและชื่อเดิม ที่ตั้งเดิม ตัวเมืองชัยนาทเดิม ตั้งอยู่บริเวณฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากน้ำเมืองสรร บริเวณปากคลองแพรกศรีราชา ชื่อเดิม เชื่อว่าชัยนาทถูกสร้างขึ้นในสมัยพระยาเลอไทยครองกรุงสุโขทัย ระหว่างพศ 1860 ถึง 1879 โดยเมืองนี้มีชื่อเดิมที่ปรากฏในศิลาจารึกสมัยพ่อขุนรามคำแหงว่า เมืองแพรกหรือเมืองสรร ซึ่งมีฐานะเป็นเมืองหน้าด่านทางใต้ของอาณาจักรสุโขทัย ความหมายของชื่อคำว่าชัยนาทเดิมสะกดว่าชัยนาทแปลตามศัพท์มีความหมายว่า เสียงบรรลือ แห่งชัยชนะ สองความขัดแย้งระหว่างสุโขทัยและอยุธยา การปรากฏชื่อ ชัยนาท ชื่อเมืองชัยนาท เริ่มปรากฏในรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง แห่งกรุงศรีอยุธยา ประมาณพศ 1890 เมืองหน้าด่านและสมรภูมิ เนื่องจากชัยนาทเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญทำให้เป็นพื้นที่ความขัดแย้ง และมีการผลัดเปลี่ยนอำนาจระหว่างอาณาจักรสุโขทัยและกรุงศรีอยุธยาหลายครั้งในช่วงต้นกรุงศรีอยุธยา พศ 1890 สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงยึดเมืองชัยนาทจากสุโขทัย ภายหลัง พระยาลิไทย กษัตริย์สุโขทัย เจรจาขอเมืองคืน โดยอยุธยาคืนเมืองให้สุโขทัยเพื่อรักษาสัมพันธไมตรี ต่อมาเมืองชัยนาทได้กลับมาเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง และเป็นเมืองลูกหลวงในช่วงรัชสมัยสมเด็จพระนครินทราธิราช โอรสของขุนหลวงพะงั่ว ชื่อในสมัยอยุธยาตอนต้น มีการสันนิษฐานว่าชื่อเดิมของเมืองชัยนาทในสมัยอยุธยาตอนต้น อาจเคยมีชื่อว่ากรุงชัยสถานมาก่อน 3. การย้ายที่ตั้ง และพัฒนาการสู่จังหวัด สมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเมืองชัยนาทเคยถูกทิ้งร้างไปช่วงหนึ่ง และได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาใหม่ในช่วงพศ 2094 สมัยรัตนโกสินทร์ตัวเมืองชัยนาทได้ถูกย้ายมาตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณตำบลบ้านกล้วย ปัจจุบันคือบริเวณหัวแหลมที่เรียกว่าแหลมตาอินโชติ การยกฐานะในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 มีการจัดตั้งกองทหารราบที่ 16 ขึ้นที่เมืองชัยนาท ต่อมาในปีพศ 2459 รัชกาลที่ 6 ได้มีการเปลี่ยนคำว่า เมืองชัยนาทเป็นจังหวัดชัยนาทอย่างเป็นทางการ